ครับ ก็หวัดดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Call of Duty แข่งกับเพื่อนเราด้วยนะครับทุกคน เพื่อน ฟิลเตอร์ ขอหนึ่งคนแล้วกัน โอเคนะครับ เราเริ่มเกมกันแล้วนะครับทุกคนครับ โอเค ผมอาจจะเล่นไม่เก่งมากนะครับทุกคนครับ ผมเป็น medic ไม่ชอบ medic แป๊บนึงตั้งค่าเสียงแบบโคตรดังเลย ไม่มีเสียงให้ตั้งค่าอีก แย่จุง ว่าไงเพื่อน มีเรดดอทให้ด้วย โอ้โห ซูมอย่าง ชัดแจ๋ว บาเลตกระสุนไฟนะครับทุกคนครับ ผมชอบ นี่คือเริ่มแล้ว โอ้โห ภาพระดับ Call of Duty ภาพไม่สวย นี่ผมคนเดียวเนี่ย อย่าทำงานตอนอัดคลิป นี่โอ้โหพุ่งมาด้วยความเร็วสูง ความเร็วแสงหน่อย <laughs> มีใครมาด้วยไหมเนี่ย โอ้ อลังการระดับ Call of Duty นะครับทุกคนครับ ได้แล้วนะครับปืน โอ้โห SKS กระสุนสไนนะครับ นี่เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน ก็ไม่ได้แย่โอ้ ไม่เอา มันต่อสู้รถถังไม่ได้ ผมไม่ชอบ เพราะผมไม่ได้เล่นโหมดรถถังยังไงล่ะ เดี๋ยวจบเกมนี้แล้วผมจะไปเปลี่ยนเป็นโหมดรถถัง เพื่อให้ทุกคนได้อรรถรส เดี๋ยวเก็บผิดกระสุนอีก ช่างเป็นบรรยากาศที่แจ่มใส เห็นคนก็น่ายิง
First blood.
มีคนได้ first blood แล้วนะครับทุกคนครับจาก100คนตอนนี้เหลือแค่99คนแล้ว AK เป็นบรรยากาศที่ดี ช่างสวยงาม ช่างเป็นบรรยากาศที่สวยงาม ไม่โดนไม่โดนอีก ติดต้นไม้ ผมโดนยิงผมโดนยิง เอ้ยอย่ายิงใกล้กระตุกกระตุกไม่เอาไม่ชอบ ล่วงหนึ่ง ล่วงแล้วครับทุกคนครับไอ้นี่ เฮ้ยทุกคนรถ เทสลาบ่นี่ เทสลาเป้านี่เอ้ยผมรู้สึกว่าผมจะเห็นอะไรบางอย่างครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ นั่นยังไงล่ะ
Chip terminal is almost ready.
ฮ่าฮ่าฮอมาแล้ว ได้เวลาฮีโร่ <laughs> ได้เวลาฮีโร่ขี่ฮอเข้าวง
The safe zone is collapsing.
เอ้ยจะทำอะไรบ้าๆนะ เข้าวงนั่นคือภูเขาหิมะ
Airdrop incoming.
Call of Duty เขามี เห็นคนครับ โดดมาแน่นอน บักดิผมมาหาคุณละโอ้ ไม่โดนไม่หอกไม่แหกอะไรเลยฮอผมอยู่ไหนล่ะบัดตอนนี้ โดดลงมาไม่สนฮออีกโอ้ไอ้บ้าฮอผมอยู่ไหน
Airdrop has been delivered.
อยู่ในนี้ไหม อยู่นู่นอยู่นี่อยู่นู่นอยู่นี่อยู่นู่นอยู่นี่แหละฮอผม อะไรของมัน อะไรของมันวะ นะครับทุกคนนะอะไรของมันวะ โอ้ทาสเปรย์เหรอโอ้โห ทาสเปรย์เลือดขึ้นด้วยโอ้โห ทุกคนครับถ้าทุกคนเป็นแผลอย่าลืมทาสเปรย์นะครับเลือดจะได้ขึ้น หยอกหยอกหยอกทาสเปรย์นะ ผู้เล่น ต้องกดรัวเลยเนี่ย ไอ้ปืนเวนนี้ต้องกดรัว แล้วผมย้ำจนกระสุนมันหมดเลยโอ้โหน่าหากระสุน sniper อีก ดีจริงๆงั้นเดี๋ยว เย่ เข้าวงเกาะเลยทุกคน ไม่มีอะไรหรอก ผมไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยนะเอานี่เองไงฮอผม ว่าไงฮอเรา โอ้โหนายมันตกตรงนี้เหรอ ไม่นะ
Airdrop has been delivered.
ก็ไม่ได้ใช้บาซูก้ายิงซะหน่อยนี่ อะไรของพวกคุณ ผมไม่ได้ใช้บาซูก้ายิง เนี่ยผมไม่ได้ใช้บาซูก้าแค่ใช้เล็ง เห็นไหมผมไม่ใช้บาซูก้ายิง มั่วพวกคุณน่ะ <laughs> ทุกคนครับผมสงสัยถ้าผม ยิงไปตรงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ภูเขาจะถล่มไหมนะ
Airdrop incoming.
ไม่เห็นอะไรงั้นเนี่ย การทดลองเสียฟรีกระสุนหนึ่งนัดไม่ มันยิงมาจากทางไหนวะทุกคน มึงนี่เอง อ่ะสัก
Airdrop has been delivered.
คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนนะครับทุกคนครับ ผมจะเล่นเซิร์ฟมินิเกมกับเพื่อนนะครับ ไม่มีใคร donate มาหรอก เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่น Minecraft มินิเกมกับเพื่อนไม่เป็นไรหรอก นู่น คืออะไรต้นไม้ วัด พ่นสเปรย์อีกรอบ ไม่รอบนี้ใช้นี่ เฮ้ยยืนยัน ต้องพ่นสเปรย์เอา โอ้ไอคนมาฟาร์มมัน อ๋อ ดี ผมวิ่งหารถอยู่นะครับทุกคนครับผมเจอรถแล้วนี่ไงรถผมสวยไหม สวยไหม ทุยสวยก็บ้าแล้วรถโมเดลโอ้โห สวยตายแหละ สวยตายแหละ
Chip terminal is almost ready.
รถโมเดล เฮ้ยทุกคน โอ้โหผมมี red dot แล้วโอ้โห มี red dot รู้สึกแบบเหมือนพระเจ้าอะ ซีซาโซดอะ เออทำไมผมยังไม่ได้ลองใช้ไอ้นี่เลยวะ
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
นี่แหละ โอ้ เฮ้ยทำอะไรโดนไม่ได้หรอกเย้ย มันจะเล็งตายไหม3 นัดโอ้ไม่โดน หนึ่ง มันลั่น2 นัดให้ โอ้จะตายจะตายหยุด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 เล่นเดี๋ยวนี้นะ ทำไมมันมี แค่ 2ต้นโดดๆอ่ะ
Airdrop has been delivered.
ไอ้ต้นอื่นมัน3 ต้นแค่นี้เหรอ โอ้ยผมวิ่งเล่นเยอะเกินไปละ วงมาแล้ว โอ้โห ไม่มีรถซะด้วย เห็นแล้วท้อเลย คือเห็นแล้วท้อเลยเนี่ย เห็นแล้วท้อเลยเนี่ยโอ้ วางไม่ถูกที่ ไม่วางไม่เห็นมันแล้ว โอ้ยจะตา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 ยหยุดหยุดหยุดจะตายแล้ว หน้าสว่าง ยังกะอะไร ช่วยหน่อยสิโอ้ย ที่ผมทำเล่นมันคือได้บ่อยแท้ เมื่อยที่ผมทำเล่นมันคือได้บ่อยแท้ แล้วบาบาจะตายจะตายจะตายหยุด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  ในที่สุดแล้วก็เข้าวงได้โอ้โหจะตาย ฉีดสเปรย์ตั้ง6 รอบแล้วเนี่ย เอ้ยคน แตกหนึ่ง ทำไมแถวนี้ศพมันเยอะจัง ทุกคน นั่นคืออะไร What ยิงไม่โดนหรอ เสือกมั่งเสือกมั่งเผื่อโดนอ่ะไม่สนมันละ มันไม่มีปืนสไนให้ผมเล่นเลยอ่ะ AKS ไม่ชอบอยากได้แบบติด scope โอ้โหแบบสไนแบบติด scope อ่ะ แบบนี่มันแถม scope มาให้อ่ะ มันไม่มีไม่ให้เลยโอ้โห ถ้าจะเล่นป่านนี้พวก2ตัวนั้นคงหัวแตกแล้วมั้งนะ เฮ้ยทุกคน <laughs> กล่อง what the กล่อง มันมาได้ไง what the กล่อง กล่องใครที่ไหนอย่างไร ของฟรี ของฟรีทั้งนั้น
Chip terminal is almost ready.
ยิงบาซูก้าใส่น้ำสิ หาย What the เฮ้ยของ AK ยังมีเลย ไอ้นี่คืออะไร เอาใหม่ดิ หาย หาย เนี่ยดู
Collapsing.
ถ้า reload AK โอเคนะครับ เรากำลังวิ่งเข้าวงอย่างน่าสงสาร เรากำลังจะตาย โอ้ยเฮ้ยทุกคน มันจบเลย
Down to the last 5 players.
โอ้โหไอ้พวกนี้มันแย่มากเลยนะทุกคน มันหลอยนะ ทุกคนอย่าไปเชื่อมันนะ มันหลอย คือแบบหลอยได้แนบเนียนมาก โอ้ ถ้าเจอในชีวิตจริงผมคงไม่รอดอะ <laughs> What ทำไมมันเลยผมอยากไปเอาแต่วงแมลงผมเอาไหมนะ งอนเล่า เฮ้ย วัยรุ่นอย่าพึ่ง
Only 2 players left. Almost there.
แง่ทุกคนครับ ผมว่ามันต้องอยู่เมืองนั้นกันแล้วครับ โอ้โห วงยังไปทางนั้นด้วยครับ โอ้โห โคตรแจ่ม วงไปทางนั้น โอ้โห ทุกคน GM แกล้งผม แย่มาก แย่มากอะทุกคน GM แกล้ง สวัสดีวัยรุ่นที่อยู่ในเมืองนี้มันอยู่กันสักคนไหมอะ เฮ้ยวัยรุ่นอยู่กันสักคนไหม โอ้ไม่มีวัยรุ่นอยู่สักคน นั่นรถอะไร รถอะไร รถอะไร วัดเดยางปีข้างบนทำไม โอ้กระจกกันกระสุนเหรอ เฮ้ยยิงใส่กระจกเสียงเหล็กครับทุกคน โอ้โห ยิงใส่กระจกเสียงเหล็ก โอ้โห แอดอป แอดอป เฮ้ยเหลือ1-1แล้วทุกคน เฮ้ยกลัวอะไรเหลือ1-1แล้ว ผมเห็นอยู่ในตึกนั้น ยัดเข้าไปอีกเม็ด มาผมใช้บาซูก้ายิงเขาให้ตายนะครับ ไม่โดนครับทุกคนครับ บาซูก้ามันไม่มีส่วนให้เล็งมันเล็งยากยิงอัดพื้นยิงอัดพื้นเดี๋ยวเขาตาย ของคิดแจมยิงอัดพื้นหรือยิงอัดที่เขาอยู่ จนเขาตายนะครับ ที่ผมมันเรียกว่าเป็นการทรมาน ก็ทรมานที่เขาจนตาย โอ้โห เก่งเกิน คนมันเก่งนะครับทุกคน ไม่ต้องชม ก็วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอฝากกดไลค์ชมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลงจากไหมล่ะ ก็เอา